ภาพที่คุณเห็นอยู่ขณะนี้จะเปลี่ยนคำพูดของคุณไปตลอดกาล สู้ๆนะ หัดปล่อยวางซะบ้าง จะไม่หลุดออกจากปากของคุณอีก คนที่คุณเคยพูดคำพูดเหล่านี้ จะเอาอะไรมาสู้ จะเอาอะไรมาปล่อยวาง ในเมื่อการทำงานของสมองเขาผิดปกติ จากคนที่เคยรู้จัก บุคลิกเปลี่ยน อารมณ์เปลี่ยน ความคิดเปลี่ยน สภาพร่างกายเปลี่ยน จิตใจเปลี่ยน ไปในด้านลบ สาเหตุเกิดมาจากสารเคมีในสมองมันผิดปกติ ดังนั้นเขาไม่เป็นตัวของตัวเอง การใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในการบำบัดภาวะซึมเศร้า ได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยาสหรัฐอเมริกา ว่ามีประสิทธิภาพที่จะรักษาให้หายขาดได้สูงถึง 70% เอาคนที่คุณรักกลับมาจากภาวะซึมเศร้า ด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ากับกายรักษ์ทั้งสองสาขา สะดวกที่ไหนไปที่นั่นตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นต้นตามนี้เลยครับ